แม่โบกี้บอกว่าทานผลิตภัณฑ์บำรุงของครูก้อยมาสองเดือนกว่าแล้วค่ะ ช่วงฉีดกระตุ้นไข่ต้องงดตัวไหนบ้างอ่ะเอาเป็นว่าก่อนฉีดกระตุ้นไข่กินตัวไหนบ้างก่อนโปรตีนเฟอร์ตี้กินอยู่แล้วโปรตีนบำรุงไข่จริงๆมันบำรุงทั้งไข่บำรุงทั้งผนังมดลูกแหละนะบำรุงไข่แม่กินวันละสองซอง shake กับนมแพะแล้วก็นมอัลมอนด์แล้วก็ชงกับกู๊ดเกรนงาดำเนี่ยแม่ shake กับนมแพะ นะคะแล้วก็นมอัลมอนด์แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งกับกู๊ดเกรนงาดำแล้วก็เนี่ย shake เนี่ยนมแพะหนึ่งป๋องนมอัลมอนด์หนึ่งกล่อง shake หนึ่งรอบหนึ่งซองอีกหนึ่งรอบก็นมแพะหนึ่งป๋องนมอัลมอนด์หนึ่งกล่อง shake อีกหนึ่งซองกินละสองซองอันนี้บำรุงไข่ให้อ้วนโตสมบูรณ์โปรตีนสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทำให้เซลล์ไข่เนี่ยเติบโตและมีคุณภาพเนื้อเนียนละเอียดไข่ที่เนื้อหยาบเป็นไข่ที่ไม่สวยโปรตีนมันสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์โดยเฉพาะเซลล์ไข่โอเคไหมทำให้เซลล์ไข่อ้วนโตมีคุณภาพนั่นคืองานของโปรตีนสองน้ำมะกรูดมี quercetin นะคะลดภาวะไข่ฝ่อทำให้เซลล์ไข่สวยนะคะและ blood flow กระตุ้นนะคะให้เลือดไหลเวียนดีประจำเดือนของเราก็จะได้ปกติเลือดไหลเวียนดีเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงรังไข่ได้ดีนะคะรังไข่ก็เป็นรังไข่ที่ healthy ทำให้ผลิตไข่ได้ดียืดระยะ luteal phase ยืดระยะการฝังตัวนะโอวาอค่ะวิตามินบำรุงไข่ที่แม่ๆขาดไม่ได้เลยตัวนี้บังคับให้กินทุกคนนะคะบังคับไม่กินไม่ได้เพราะตัวนี้คือโฟลิกนะคะโฟลิกผสมกับมัลติวิตามินอื่นๆนะคะรวมทั้งหมดสี่ตัวกินวันละหนึ่งซองหนึ่งซองมีสี่เม็ดโอวามาจาก ovary ที่แปลว่ารังไข่อแปลว่ารวมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการบำรุงไข่และรังไข่หนึ่งซองมีสี่เม็ดแบ่งออกเป็นสองซี่แม่กินวันละหนึ่งซองพร้อมมื้ออาหารมื้อไหนก็ได้เป็นวิตามินบำรุงไข่นะคะในหนึ่งซองมีสี่เม็ดเม็ดนี้คือโฟลิกสี่ร้อยไมโครกรัมไม่ต้องกินเพิ่มไม่ต้องกินมากไปกว่านี้เพราะว่า ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดว่าผู้หญิงวางแผนตั้งครรภ์ให้กินสี่ร้อยไมโครกรัมเป็นการเตรียมพร้อมตั้งครรภ์แล้วก็แม่ก็ได้รับได้รับโฟลิกจากพวกพืชผักไข่แดงเพิ่มอยู่แล้วเรากินที่มันเป็นเม็ดอ่ะสี่ร้อยไมโครกรัมเพียงพอนะคะตัวเม็ดสีชมพูคืออะไรมันก็คือแร่ธาตุและวิตามินนะคะที่สำหรับผู้หญิงบำรุงเตรียมพร้อมตั้งครรภ์มีอะไรบ้างละธาตุเหล็กไอโอดีนวิตามิน บี สาม วิตามิน บี วิตามิน ซี วิตามิน เค รวมทุกอย่างแล้วซีลีเนียมอันนี้ยี่สิบเอ็ดชนิดรวมถึงอินโนซิทอลสารบำรุงไข่ตัวนี้โคเอนไซม์ คิว สิบ มันช่วยเพิ่มพลังงานในไมโตคอนเดรียในเซลล์ไข่ผู้หญิงพอเริ่มอายุมากเนี่ยไมโตคอนเดรียในเซลล์ไข่ลดลงไมโตคอนเดรียก็คือเป็นแหล่งพลังงานถ้าไข่ไม่มีพลังงานก็ไม่สามารถแตกตัวให้เป็นตัวอ่อนถึงระยะบลาสโตซิสได้แล้วก็ต้องกินโคเอนไซม์ คิว สิบ ซึ่งตามงานวิจัยเนี่ยโคเอนไซม์ คิว สิบ เนี่ยช่วยลดภาวะไข่แก่และเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ไข่โดยต้องกินวันละไม่ต่ำกว่าสามสิบมิลลิกรัมซึ่งในนี้มีสามสิบมิลลิกรัมอยู่แล้วนะคะ Fish Oil นะคะช่วยทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจน balance นะคะแล้วก็การตกไข่เป็นปกตินะคะคุณแม่กินวันละสี่เม็ดพร้อมมื้ออาหารมื้อไหนก็ได้นะคะแค่คุณแม่พกติดตัวไปวันละหนึ่งซองในหนึ่งของมีสามสิบเม็ดอันนี้กิน ต่อไป เอ โอ เอส เมื่อกี้ยาไข่สวยกินวันละ สอง เม็ดนะคะ เป็น astaxanthin สำหรับต้านอนุมูลอิสระ เพราะว่าไข่ไม่สวยเพราะมีอนุมูลอิสระเยอะนะคะ ตัวไหนอีกคะผู้หญิงที่ต้องกินวิตามินซีไฟโตคริสตัลซีเนี่ยกินวันละ หนึ่งถึงสอง ซอง เป็นวิตามินซีที่มาจากธรรมชาติกินได้สูงสุดวันละสี่ซองเลยชงกับน้ำกินไปเรื่อยๆ วิธีการชงคือชงกินตอนเช้า แนะนำนะกินคู่กับคอลาเทโลคอลาเทโลคือคอลลาเจนเพื่อชาวเรานะคะ ตัวนี้ไม่ใช่แค่งานผิวนะคะ แม่บางคนกินคอลลาเจนและคาดหวังว่าโอ้ครูก้อยหนูไม่ต้องการบำรุงเรื่องความสวยงามอะไรนะคะ มันไม่ใช่แค่ความผิวสวยนะคะ แม่ครูก้อยใส่ตัวที่ช่วยยืดความยาวเทโลเมียร์ นั่นก็คือตัวมากิเบอรี่นะคะ โดยซื้อตัวลิขสิทธิ์สิทธิบัตรที่ชื่อว่าเดลฟินอนจากเยอรมันจนได้รับรางวัลเลยนะคะ เยอรมันส่งโล่รางวัลไปเลยนะคะครูก้อยคงไม่บินไปเยอรมันไปรับรางวัลนะเร็วอย่าเขาส่งโล่มาเลยเพราะใส่ในปริมาณสูงสุดนะคะ ที่ paper บอกว่าช่วยยืดความยาวเทโลเมียร์ได้จริงนะคะ ซึ่งหลังจากการกิน แปด สัปดาห์ก็คือประมาณ สอง เดือนจะช่วยยืดความยาวเทโลเมียร์นะคะได้ถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เทโลเมียร์มันคืออะไร เทโลเมียร์ก็คือส่วนปลายสุดของ ดี เอ็น เอ นะของโครโมโซมนะคะ ซึ่งตรงปลายตรงนี้มันจะหลุดลุ่ยเรื่อยๆจากการแบ่งเซลล์ พอมันหลุดลุ่ยมันจะส่งผลอะไร ส่งผลให้ตัวอ่อนผิดปกติ ส่งผลให้โครโมโซมในตัวอ่อนผิดปกติ ส่งผลให้เกิดการแท้ง ส่งผลให้เกิดไข่แก่ ดังนั้นเราบำรุงผิวพรรณโดยการกินคอลลาเจนไปแล้ว เราไปยืดความยาวเทโลเมียร์ด้วยนะคะ โดยคอลลาเจนที่ใส่จะเป็นคอลลาเจน type one กับ type three นะคะ ซึ่ง type one เข้าเซลล์ผิวให้แม่ผิวเด้งดึงดึงดังกันไปด้วยนะคะ แต่ว่า type three เนี่ยไปบำรุงที่มดลูก ปากมดลูก เยื่อบุโพรงมดลูก เส้นใยมดลูก ทำให้มดลูกเนี่ยสารเส้นใยคอลลาเจนและอีลาสตินนะคะ ตัวอ่อนฝังตัวไม่หลุดไม่แท้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคอลลาเทโลของครูก้อยเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเรื่องผิวพรรณ ยังไงก็ยืนหนึ่งอยู่แล้ว เพราะครูก้อยใส่คอลลาเจนของ เวลเน็กซ์ของประเทศญี่ปุ่นอย่างดีเลย คือกินแล้วแม่ก็ผิวลื่นด้วย อันนี้รับรองการันตี ถ้าแม่กินหนึ่งกล่องเนี่ยนะสามสิบซอง สามสิบวันนะลื่นทั้งตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราต้องกินก็คือตัว Ferty nine Oil Ferty nine Oil น้ำมันดีเก้าชนิดนะคะ ที่ช่วยส่งเสริมภาวะเจริญพันธุ์ ปกติน้ำมันดีเนี่ยมันช่วยลดไขมันเลวอยู่แล้วเนาะ ลดไตรกลีเซอไรด์ลดคอเลสเตอรอลอยู่แล้ว นั่นคือผลผล โดยตรงนะคะของน้ำมันดี แต่ตัวน้ำมันดีของครูก้อยเนี่ยเป็นน้ำมันดีที่ช่วยส่งเสริมภาวะเจริญพันธุ์ทั้งเก้าตัว จะมี paper ที่เกี่ยวข้องกับภาวะเจริญพันธุ์ทั้งหมดนะคะ โดยไขมันเป็นตัวสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ผู้หญิงที่มีภาวะเอสโตรเจนต่ำก็คือมีไขมันดีไม่ไม่พอ แต่ดันมีไขมันเลวเยอะนะคะ ในนี้มีทั้ง PUFA MUFA โอเมก้าสามหกเก้านะคะ ที่มาจากน้ำมันฟักข้าว flaxseed งาขี้ม้อน น้ำมันอะโวคาโด น้ำมันเมล็ดทานตะวัน น้ำมันมะกอก ดี เอช เอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากสาหร่าย algae oil น้ำมันงาขาวและน้ำมันกระเทียมนะคะ เม็ดสีส้มๆไม่ได้เกิดการแต่งสีนะคะ แต่เป็นสีของแกะ oil หรือว่าฟักข้าวนะคะ เม็ดหนึ่งใหญ่มากแม่ กินแล้วต้องกินให้ได้ของ เม็ดหนึ่งพันมิลลิกรัมเลยถ้าห้าร้อยเม็ดมันก็จะแบบเท่ากับตัว fish oil เมื่อกี้เนาะพันมิลลิกรัมแม่กินไปเลยวันละสองเม็ด สองถึงสี่เม็ด นะคะ ถ้าใครที่แบบมดลูกแห้งมากๆ หรือว่าเอสโตรเจนเริ่มตกรังไข่เสื่อมกินสี่ไปเลยนะ คนทั่วไปก็กินสอง ตัวนี้ก็คือ ท้องแล้วก็ยังกินได้นะคะบำรุงสมองลูกด้วยนะคนที่เป็น พี ซี โอ เอส ก็กินตัว พี ซี โอ วี เสริมสำหรับคนเป็น พี ซี โอ เอส ที่ประจำเดือนผิดปกติไข่ไม่ตกเรื้อรังกินตัวนี้เสริมก่อนนอนกินอะไรคะ Night Shot คือกินให้สมองผ่อนคลายไม่เครียดหลับลึกขึ้นมีค่า deep sleep เพราะว่าถ้าเกิดสมองเรา ไม่มีความผ่อนคลายมันจะปล่อยฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาซึ่งฮอร์โมนคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนของความเครียดใน paper หรืองานวิจัยบอกเลยว่าผู้หญิงที่มีฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงเนี่ยไข่จะเสื่อมนะคะรังไข่เสื่อมได้ง่ายไข่จะเสียหายแล้วฝังตัวอ่อนไม่สำเร็จจริงๆตัวนี้แนะนำให้กินตั้งแต่ช่วงบำรุงไข่กระตุ้นไข่เลยไม่ใช่มากินในช่วงฝังตัวอ่อนนะคะแต่ว่า recommend ในช่วงฝังตัวอ่อนเพราะคุณแม่จะมีความกังวลมากในช่วงฝังตัวอ่อนคือเริ่มเครียดพอเริ่มเครียดเครียดตกกังวลฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาพอคอร์ติซอลออกมามันทำให้ร่างกายอักเสบพอร่างกายอักเสบตัวอ่อนก็ฝังไม่ติดนะคะ Night Shot ตัวนี้ปลอดภัยในระดับที่ตั้งครรภ์แล้วก็ยังคงทานได้นะคะหรือไม่แนะนำให้กินเมลาโทนินไม่แนะนำให้กินยานอนหลับนะคะตัวนี้เป็นวิตามินน้ำหลับ Night Shot นะคะซึ่งสกัดมาจาก Pharma GABA แล้วก็ L-Theanine แล้วก็ L-Glutamine ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยในเรื่องของการนอนหลับแล้วก็ในการสร้างของ alpha wave alpha wave ทำให้สมองผ่อนคลายเหมือนคนที่อารมณ์ดีเหมือนคนที่ทำสมาธิคนที่มี beta wave มากๆก็คือสมองขยุกขยิกพวกนี้จะเกิดความเครียดนะคะตัว Pharma GABA จะเป็นตัวไปเพิ่ม alpha wave ไปลด beta wave นะคะส่วนพวก L-Theanine L-Glutamine พวกนี้จะเป็นเหมือนกับว่าทำให้เรามีความผ่อนคลายความสุขไม่ไม่เกิดความตึงเครียดแล้วก็ทำให้เรานอนหลับลึกขึ้นนะคะรสชาติจะเป็นรส blackcurrant เพราะว่าในน้ำ blackcurrant น้ำทับทิมแล้วก็น้ำองุ่นดำเนี่ยนะคะยังมีส่วนช่วยให้เราเนี่ยนอนหลับลึกขึ้นด้วยตัวนี้มีงานวิจัยบอกเลยค่ะว่าหลังจากรับประทาน Pharma GABA ที่ครูก้อยนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะคะจะทำให้เราหลับเร็วขึ้น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลับลึกขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มี paper claim ตัว Pharma GABA ที่ครูก้อยใส่เข้าไปเลยนะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นตัวนี้ฉีกซองปุ๊บปิดไฟงดไถมือถือนะคะหลับในสามสิบนาทีนะคะแต่ถ้าเกิดว่า ฉีกซองไม่ปิดไฟยังไถมือถือไม่หลับนะคะเพราะมันมันไม่ใช่ยานอนหลับนะคะโอเคไหมอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Ferty โปรไบโอติกนะคะโปรไบโอติกนี่ก็คือเป็นโปรไบโอติกสายพันธุ์ที่ใช่เพื่อชาวเราเป็นสายพันธุ์เก้าสายพันธุ์ครูก้อยบอกเลยไม่มีใครใส่เท่ากับครูก้อยอีกแล้วเก้าสายพันธุ์แล้วเป็นสายพันธุ์ที่ใช่สำหรับสตรีวางแผนตั้งครรภ์ในเรื่องของโรคสูติศาสตร์ต่างๆนะคะในเรื่องของการปรับ พี เอช ช่องคลอดการปรับโปรไบโอติกในมดลูกซึ่งมีงานวิจัยรายงานมาแล้วนะคะว่าผู้หญิงที่มีโปรไบโอติกในมดลูกนะคะบิฟิโดแบคทีเรียมซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ครูก้อยใส่เนี่ยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีโอกาสฝังตัวอ่อนสำเร็จมากกว่าผู้หญิงที่มีบิฟิโดแบคทีเรียมไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในมดลูกดังนั้นเราต้องมาเติมโปรไบโอติกในมดลูกแล้วก็ในลำไส้การเติมโปรไบโอติกในลำไส้นอกจากจะทำให้ลำไส้เราเนี่ย healthy ทำงานปกติดีการขับถ่ายเป็นปกติแล้วอันนี้คืองานพื้นฐานของโปรไบโอติกแต่ลำไส้ที่ดีจะส่งผลทำให้เกิดภูมิคุ้มกันที่ดีภูมิคุ้มกันที่ดีทำให้มีบุตรง่ายไม่เกิดค่าการอักเสบลักษณะจะเป็นผงๆแบบนี้นะคะลักษณะคือเทกรอกปากรสชาติเหมือนรสซูกัสกินเคี้ยวๆๆแล้วดื่มน้ำตามกินตอนไหนกินตอนอาบน้ำก็ได้ก่อนจะอาบน้ำก่อนนอนนะคะแม่แม่ก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว กินน้ำแล้วก็ไปอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จแล้วก็มาตามด้วยตัว Virginary ก่อน Virginary คือยาไข่สาว ตัวนี้คือเป็นเอสโตรเจนที่ทำมาจากโซเจนนำเข้ามาจากประเทศสเปน ไม่ส่งผลต่อมะเร็งเต้านมทานได้ในระยะยาว เพิ่มเอสโตรเจนค่ะเหมาะสำหรับผู้หญิงที่แบบอายุเริ่มมากแล้วสามสิบห้า สี่สิบ หรือว่าบางคนรังไข่เสื่อมก่อนวัยวัยทองก่อนวัยบางคนไม่มีน้ำหล่อลื่นนะคะไม่มีอารมณ์ทางเพศอะไรพวกนี้ค่ะให้กินวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะสังเกตได้เลยถ้ากินวันละสองเม็ดสิบสี่วันจะมีความฉ่ำนะคะบริเวณชั้นในนะคะเริ่มมีมูกตกไข่เริ่มมีน้ำหล่อลื่นบางคนไม่เคยเจอมูกตกไข่เลยกิน Virginary แล้วตัวนี้รีวิวเยอะที่สุด Virginary รีวิวเยอะที่สุดเพราะโซเจนที่ไว้นำเข้ามาใส่แพงมากตัวนี้กินก่อนนอนกินตัวนี้เสร็จแล้วตามด้วยตัว Night Shot หมายความว่ากินตัวนี้เสร็จกินน้ำแล้วตามด้วย Night Shot Night Shot นี่คือปิดไฟปิดจบแล้วนะรวบรัดเร็วนิดนึงนะเพราะมันมี product เยอะไงคือขิงมีสองมีสองแบบนะแม่ก่อนหน้านี้มีขิงดำขิงดำนี่คือ hardcore มากร้อนแบบสะใจร้อนถึงมดลูกเลยนะคะถ้าเรากินไหวเรากินตัวนี้เลย original สรรพคุณทางยามากกว่าขิงทั่วไปห้าเท่านะคะแต่ถ้าเทียบกับขิงทองก็คือขิงทองก็มากกว่าขิงขาวนะคะขิงทองก็รสชาติ soft เบาๆลงมานะคะกินอร่อย และที่สำคัญเนี่ยขิงทองมันพกได้ครูก็ทำให้แบบพกได้มีอย.นะคะก็คือแม่พกไปกินที่ทำงานวันละซองวันละซองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลับมามาบ้านก็ค่อยมากินขิงดำหรือกินวันละซองก็ได้วันละสองซองก็ได้แล้วแต่นะคะ วิธีการก็ชงในน้ำร้อนนะคะจิบระหว่างวันเนี่ยนะคะขิงกินไปเพื่ออะไรคะกินไปเพื่อเป็นยาอายุวัฒนะเป็นยาต้านอนุมูลอิสระนะเลือดไหลเวียนดีเลี้ยงมดลูกเลี้ยงรังไข่ได้ดีใครถนัดขิงดำกินขิงดำใครถนัดขิงทองกินขิงทองแต่แนะนำว่าขิงดำสรรพคุณทางยามากกว่าขิงทองนี่คือขิงทองแม่ไม่ได้แต่งสีนะจ๊ะ แล้วรสชาติมีความหวานปลายลิ้นไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะมันเป็นมันเป็นธรรมชาติของมันหายากนะคะอ่ะอ่ะถามว่าช่วงกระตุ้นไข่อะไรต้องงดช่วงกระตุ้นไข่ไม่มีอะไรงดเลยค่ะขิงกินจากหนึ่งเป็นสองน้ำมะกรูดกินจากสองเป็นสี่โปรตีนจากสองเป็นสาม เอ โอ เอส เนี่ยสองอยู่แล้วนะ Virginary ใครกินหนึ่งก็ double เป็นสองเพราะว่าถ้าเอสโตรเจนมันยิ่งเพิ่มหมอก็ฉีดเอสโตรเจนอยู่แล้วแล้วเราเป็นเอสโตรเจนจากธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยนะคะมันทำให้ไข่สุกเอสโตรเจนทำให้ไข่สุกแล้วก็ตัว Fertinine Oil จากสองเป็นสี่ โปรไบโอติกกินอยู่ตลอดกาลอยู่แล้ว Fertinine Oil จากสองเป็นสี่เพราะอะไรคะเพราะว่าน้ำมันดีเป็นตัวสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยตัวนี้เร่งอัตราไข่สุกนะคะ วิตามินซีกินอยู่แล้วตัวไฟโตคริสตัลซีชงกินระหว่างวันไปเลยวันละ หนึ่งถึงสอง ซองกินไปเลยคอลาเทโลกินไปเลย Night Shot วันละหนึ่งซองไปเลยเพราะว่าช่วงกระตุ้นไข่ถ้านอนไม่หลับฮอร์โมนไม่ดีไข่ก็เสียหายนะจ๊ะกินหมดทุกตัวเมล็ดฟักทองกินวันละหนึ่งกำมือนะคะผงผักเพียวเลสเพียวกรีนถ้าไม่มีเวลาปั่นน้ำผักก็ชงผงผักเพียวเลสเพียวกรีนกับน้ำเปล่าก็ได้หรือว่าชงกับน้ำมะเขือเทศดอยคำสูตร เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ low sodium ถ้าใครปั่นน้ำผลไม้แล้วก็ท็อปปิ้งลงไปนะคะช่วงกระตุ้นไข่บางคนบอกว่ามันมีเมนกินดอกคำฝอยได้ไหมคะกินได้ตามปกติเลยค่ะคราวนี้ถ้าจะไปงดก็น่าจะไปงดในช่วงใส่ตัวอ่อนมากกว่าเพราะช่วงเตรียมผนังมดลูกก็ไม่ได้งดอะไรช่วงเตรียมผนังมดลูกก็จะไปเพิ่มการอะไรคะแพ็คน้ำมันละหุ่งนะอ่าช่วงเตรียมผนังมดลูกก็ไปแพ็คน้ำมันละหุ่งอันนี้ไม่ให้กินนะแม่ไม่ใช่ซื้อไปกินนะให้ซื้อมา wrap ที่หน้าท้องนะกับผ้า cotton flannel นะคะแล้วก็เอากระเป๋าน้ำร้อนนี่ไปซื้อ ข้างนอกได้ผ้า cotton flannel สั่งที่ครูก้อยได้กับน้ำมัน castor oil นะคะ ตัวนี้ไปซื้อข้างนอกเอา แล้วก็เอามาประคบนะคะ หลังจากที่เมนหมดสนิทนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หกสิบ นาทีทำ สองถึงสาม วันครั้งให้ blood flow เลือดไหลเวียนดีมดลูกใสเป็นวุ้น อันนี้ recommend ในช่วงเตรียมผนังมดลูก น้ำอินทผลัมเนี่ยแม่กินในช่วงเตรียมผนังอ่ะ มันจะทำให้ไม่ท้องผูกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้อุจจาระนิ่ม ใส่ตัวอ่อนแล้วก็คงยังกินนะคะ ตัวนี้แล้วตัวนี้ให้สามีกินด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีฟีกูลีน ฟีกูลีนเนี่ยเจอล่าสุดงานวิจัยของมหิดลนะคะ ช่วยทำให้สเปิร์มเนี่ย น้ำน้ำเชื้อดีขึ้น สเปิร์มวิ่งว่ายดีขึ้น และคุณภาพของสเปิร์มดีขึ้น สรุปก็คือในช่วงกระตุ้นไข่งดอะไรไหมคะ ไม่งด แต่ที่ให้งดคืองดหวานค่ะ งดหวานเด็ดขาด เพราะว่าความหวานเนี่ยค่ะจะเพิ่มอนุมูลอิสระ แม่อุตส่าห์กิน เอ โอ เอส ต้านอนุมูลอิสระ แม่อุตส่าห์กินน้ำมะกรูดต้านอนุมูลอิสระ แล้วแม่ก็กิน ขนมหวานเข้าไป เพิ่มอนุมูลอิสระ แล้วแม่ก็ต้านอนุมูลอิสระ แล้วแม่ก็กินขนมหวาน เพิ่มอนุมูลอิสระ แล้วแม่ก็กิน product ครูก้อยต้านอนุมูลอิสระ มันคงจะเหลือแหละค่ะแม่ มันก็คงหักล้างกันเป็นศูนย์หรือบางทีก็ติดลบไปทางขนมหวาน เพราะบางทีสู้ของครูก้อยก็สู้ขนมหวานแม่ไม่ไหวเหมือนกัน บางทีก็กินเยอะเกินงดหวานเด็ดขาดนะคะ แล้วก็งดออกกำลังกายหนักในช่วงฉีดยากระตุ้นไข่นะคะ แล้วก็งดนอนดึกนะคะ แล้วก็งดพวกกาแฟคาเฟอีนน้ำอัดลมอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็กิน product ทุกอย่างได้ตามปกตินะอ่ะ